สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านผมช่างสรวงศ์สว่างวันนี้มารีวิวกันในตอนเย็นนะครับ 5:45 หรือว่า 17:45 น.ครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 ปีสากล 2022 สำหรับรถที่มารีวิววันนี้เป็นรถ Spark 135i ครับของคุณโจ้นนทบุรีครับก็ได้ มา ทำการอัปเกรดของเดิมเป็น R15 นะครับ แต่ว่าวันนี้มาอัพเป็นลูก 60 เซรามิกน้ำลึกหัวเพชรนะครับ ก็ ไหนๆอัพแล้วก็เลยบดวาล์วใหม่นะครับล้างใหม่เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วใหม่เลยเพราะว่าอันนั้นก็ทำไปเกือบ2 ปีแล้วครับ วันนี้ มาอัพใหม่เป็นลูก 60 ครับ จาก 57 เป็นลูก 60 มิลก็ได้เปลี่ยนหัวฉีดด้วยครับใช้หัวฉีด 10 รูของ All New ใส่เข้าไปก็โอเคเลยครับพอดี เร่งติดมือดีครับหัวฉีด 10 รู MT15 หรือว่า R15 All New ครับก็ใช้ได้แล้วครับตอนนี้ก็ดีครับ สำหรับ เสื้อเดิมก็เป็นรุ่นนี้นะครับ R15 ครับพวกประเก็นก็เป็น R15 ตอนนี้ก็เปลี่ยนประเก็นใหม่อะไรใหม่เป็นรุ่นใหม่หมดแล้วครับลองฟังเสียงดูนะครับ นี่ครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นแคม SNA นะครับ SNA คือแคมของช่างสอน ได้ทำการ อัพไปนานแล้วเกือบ2 ปีแล้วก็ยังดีเฉยก็เลยใช้ต่อครับใช้ต่อ ไปได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแคมเปลี่ยนลูกแล้วก็บดวาล์วใหม่เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วกันควันไหลนะครับพอเครื่องเลือกมาแล้วก็ควรจะมีการทำนะครับ ล้างเขม่าออกหมดปัดเขม่าในช่อง ID ไอเสียออกให้หมดช่องไอเสียกับ ID ไม่มีเขม่าครับ แล้วก็ ทำการ reset โค้ดใหม่ปรับน้ำมันใหม่ให้เป็น standard ครับ หัวฉีด10 รูก็เสถียรกันดีครับเร่งติดมือดีครับ ครับนี่ครับขึ้นดีมากเลย ครับติดมือจริงๆครับ ดีเลยครับ ก็ หวังว่าถูกใจนะครับ เพราะว่าวันนี้ เจ้าของก็มานั่งให้กำลังใจมาช่วยเชียร์นะครับ ช่วยช่างสอนเชียร์อยู่นั่งขับรถทักทายหน่อยครับคุณโจ้ ครับคุณโจ้นนทบุรีครับนี่เป็นเจ้าของมีความภูมิใจนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม